สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผมชื่อนายอนุชา ศัตรูพินาศ ชื่อเล่นชื่อม่อน อายุ 18 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเทพลีลา แผนการเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ ตัวผมนั้นมีความตั้งใจที่จะศึกษาต่อที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เนื่องจากมหาวิทยาลัยนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่วนตัวผมนั้นมีความสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทำสื่อต่างๆ และผมชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ และชอบการนำความรู้ที่ตัวเองได้มานั้น มาสอนผู้อื่นในฉบับของตัวเอง การที่เราสอนให้คนอื่นเข้าใจและสนุกไปกับสิ่งที่เราสอนนั้น มันเป็นสิ่งที่ผมมีความสุข ผมเคยสอนน้องตีกลองเพื่อไปแข่งรายการหนึ่ง และเขาตั้งใจฟังผมมาก แม้ว่าบางเรื่องน้องจะไม่เข้าใจ แต่ส่วนตัวผมพยายามฝึกสอนน้อง และอธิบายเข้าใจให้ง่ายที่สุด ผมเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย ชอบชวนคุย ปรับตัวเก่ง เวลาเจอรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้อง หรือว่าเด็กๆ ผมสามารถทำตัวสนุกไปกับพวกเขา และนั่นคือจุดแข็งของผมครับ และผมยังสนใจในเรื่องการทำสื่อกราฟิก เช่น การทำสื่อฟุตบอล เกมต่างๆ ผมอยากจะเรียนรู้ด้านการทำกราฟิกให้น่าสนใจครับ การที่เรานำสื่ออะไรที่คนสนใจในข้อความที่เราต้องการให้คนอื่นรู้นั้น ควรจะต้องมีไอเดียและความทันสมัยเพื่อให้กราฟิกนั้นน่าสนใจ ซึ่งผมสนใจในด้านนี้มากครับ การทำสื่อที่น่าสนใจ และการสอนที่ทันสมัย สามารถเกิดความเรียนรู้ที่ดีขึ้นได้ ซึ่งผมมีความตั้งใจมากๆที่จะเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อไปปรับใช้ในอนาคต ขอบคุณครับ